เออขึ้นมา
เอาโฟเมนมานี่เลย
ในการถ่ายทำลากรถ บ้านผาสำราญ หมู่บ้านผาสำราญมาทั้งหมู่บ้านร้อยกว่าคน เอาดึงได้ดึงได้ละเอาเลย เอาเลย
ใส่นี่ปล่อยหน่อยใส่นี่ปล่อยหน่อย ใส่ตู้ตึงไว้ ตึงไว้ ตึงมาตื้อสุดเอามากันได้ไปแน่ๆหน่อยอ่ะ เอาตื้อนะ
เอาย่า
เอาโฟวินที่มัน มาถึงนี่
แหม มัน
เอาโฟวินมาlàm đấy.
ได้มันฟรีเอาคนนะ
มันหลายวันแล้วนี่
มันจะมันจะลาดการลงเลย ทั้งลุ่มมาพร้อมเด้อทั้งลุ่มพร้อมเด้อ
มาจนมาตรงนี้อ่ะ
อันนี้การไม่เลย อันนี้มันเป็นยังดึงได้อยู่เอาหนึ่ง เอาขึ้นเอา เอา เอา ดึงมันหลังให้เอาดึง ดึง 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 ดึงเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะจน เอาตัวนี้เอาตัวนี้ดึงมา
ตึกละตึกละ
เอาดึงลอกดึง ดึงละ
มัดมัดเลยเดิน
เอาดึงมาเอานี่เอาดึงตัวนี้เอาดึงตัวนี้ให้มันมาเฮ้ย เอาดึงตัวนี้หน่อยดึงตัวนี้หน่อยดึงเออดึงตัวนี้ให้มันแป๊ดหน่อย เออดึงเลยดึงตัวสลิงนี่แป๊ดเลย เอา เออเพื่อมันรุดเลย อันนี้รวมพลังผาสำราญเอาดึงเอ้ยเอาเอ้ยเอ้ยดึง ดึงเอาดึง ดึง ดึง ดึงก็หลงเอาแต่ เอาดึงดึง ดึง ดึง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ้าวเรียบร้อย
เอาไม้มาหนูเอาไม้มาหนูเอาไม้มาหนู เอาไม้มาหนูละ
<laughs> อันนี้จบกันดึงรถของผาสำราญ อันนี้รวมทั้งหมู่บ้านร้อยกว่าคนมาหมดทั้งหมู่บ้านผาสำราญรวมถึงหมู่หนึ่งเมืองแปงเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
โอ้เนี่ยคือ